หน้าดำ หน้าดำเหมือนเดิม ช่วยไม่ได้แล้วนะเนี่ย
YouTube มาแล้ว สวัสดีครับ
ช่วยไม่ได้แล้วนะเนี่ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ YouTube มาแล้ว Facebook มาหรือยังครับ รอทาง Facebook นะครับ
ต้องอธิบาย
บอกคุณต้องเลือกกิจกรรม
เลือกถ่ายทอดสดหรือยัง
ว่าเลิกถ่าย อ๋อได้ละ อ๋อนี่ไม่ต้องให้ทำวันนี้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผ่านทาง Facebook และ YouTube ของสุริยะการเกษตร เสียงชัดเจนไหมครับ ถ้าเสียงชัดเจนขอหัวใจหนึ่งดวงนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมอเล็กซ์ครับ จากสุริยะการเกษตร ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ วันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เห็นไหมครับ ผมมาถึงปุ๊บเนี่ยมีแต่ของดีๆ ที่จะมามอบให้กับคุณลูกค้าของสุริยะการเกษตรนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube สุริยะการเกษตรเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ไปเยอะวันนี้จะมีข่าวดีถึง 2 เรื่องด้วยกันนะครับ สุริยะการเกษตรเกษตรกรยิ้มได้เรายิ้มได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกันด้วยนะครับ ส่งเข้ามาเยอะๆเลยครับ เชิญกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ วันนี้มีข่าวดีอยู่ 2 เรื่องที่จะมาแจ้งให้กับคุณลูกค้าและก็ท่านผู้ชมผ่านทาง Facebook และ YouTube สุริยะการเกษตรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อวันที่ 10 นะครับ เดือนที่แล้วหรือเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้ทำการจับรางวัลหาผู้โชคดี ในแคมเปญหรือโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ แคมเปญสุดพิเศษสุริยะการเกษตรแฟร์ครั้งที่ 9 ที่เรา ให้ลูกค้าซื้อสินค้านะครับ แล้วก็เราก็จะมีการ เช็คยอดซื้อนะครับ แล้วก็ทำคูปองเพื่อมาจับรางวัลนะครับ เฉพาะสาขาท่าตะโกและไผ่สาลี2สาขานะครับ เมื่อ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาเราก็จับรางวัลนะครับ รับผู้โชคดีนะครับ มอบของรางวัลให้ผู้โชคดีแล้ว แต่เรามีกติกาอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สามารถติดต่อได้หรือไม่มารับสินค้านะครับ ไม่มารับของรางวัลภายใน 30 วัน เราจะขออนุญาตจับรางวัลเพื่อหาผู้โชคดี ท่านต่อไปนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ 2 รางวัลที่ไม่มีลูกค้ามารับนะครับ ครับเพราะว่าผ่านไปแล้วเวลา 30 วันแล้วนั่นก็คือครบกำหนดวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ มี 2 รางวัลที่ไม่ได้มารับสินค้านะครับ ไม่ได้รับของแถมของรางวัลของสุริยะการเกษตรแฟร์ครั้งที่ 9 นั่นก็คือ ที่นอนปิกนิก 1 รางวัล และเสื้อลายสก๊อตอีก 1 รางวัล รวมเป็น 2 รางวัลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราก็จะมาจับ 2 รางวัลที่ไม่มีลูกค้านะครับ ติดต่อเข้ามารับของรางวัล เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากจะให้ลูกค้าได้รับของเงินทุกท่านเลยนะครับ มี2รางวัลหนึ่งคือที่นอนปิกนิกนะครับ1รางวัลและเสื้อลายสก๊อตอีก1รางวัลนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตจับหาผู้โชคดีเลยกติกานะครับเช่นเดิมถ้าเราจับมาแล้วทางเจ้าหน้าที่พนักงานของเราจะโทรไปแจ้งลูกค้านะครับ แล้วก็ให้ลูกค้ามาติดต่อนะครับโทรเข้าไปหาแล้วติดต่อนัดแนะกันว่าจะสะดวกรับที่สาขาไหน แล้วคนที่มารับนะครับจะต้องขอเป็นเจ้าตัวเท่านั้น นำบัตรประชาชนตัวจริงนะครับมาแสดงว่าท่านเป็นผู้โชคดีนะครับแล้วก็รบกวนให้มารับภายใน30วันวันนี้วันที่16นะครับเพราะฉะนั้นก็ระยะเวลาก็จะถึงวันที่15ธันวาคมนะครับ30วัน เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตจับเลยนะครับเริ่มต้นจาก ที่นอนปิกนิกนะครับ1รางวัล โอเค ที่นอนปิกนิก1รางวัลนะครับ ขออนุญาตจับขึ้นมาเลยนะครับ ผู้โชคดี ที่ได้ที่นอนปิกนิก1รางวัลนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณลำพึงคำคมครับอยู่หัวถนนท่าตะโกครับ โอเค เจ้าหน้าที่ไปนะครับรับไปแล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อนะครับและนัดแนะกัน ว่าเรา จะรับสินค้าได้ที่ไหนแล้วก็ขอให้ท่านนำบัตรประชาชนตัวจริงมาด้วยมาแสดงว่าท่านเป็นเจ้าของจริงๆนะครับเจ้าของรางวัล รางวัลต่อไปครับก็คือเสื้อลายสก๊อตนะครับ1รางวัลขออนุญาตนะครับเดี๋ยวล้วงไปลึกๆเลย เยอะนะครับ อันนี้เป็นลูกที่ลูกค้าซื้อนะครับครบ ซื้อลูกค้าซื้อสินค้านะครับที่สาขาการเกษตรเฉพาะสาขาท่าตะโกและไผ่สาลีนะครับสำหรับการเกษตรแฟร์ครั้งที่9รับมาแล้วครับจับมาแล้วสำหรับผู้โชคดีที่ได้เสื้อลายสก๊อต ได้แก่ คุณปิงซองขุนทศครับตำบลวังน้ำรัด อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ นี่ครับก็ขอให้ ผู้โชคดีนะครับนำ บัตรประชาชนตัวจริงมาแสดงด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเรานะครับพนักงานของเราจะโทรไปแจ้งว่า ลูกค้าจะสะดวก รับของรางวัลที่ไหนนะครับ นั่นผ่านไปแล้วเรื่องแรก นะครับแต่เรื่องที่สองนี่สิครับเห็นไหมครับ เห็นอะไรจอดอยู่นี่ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเรามีอีกหนึ่งแคมเปญเลยที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม จนถึงวันที่31ตุลาคมนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของบริษัท TJC เคมีจำกัดนะครับบริษัท TJC เคมีจำกัดตราพระอาทิตย์ นะครับซื้อสินค้าอะไรก็ได้ของบริษัทนี้นะครับทุกสาขาทั้ง6สาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นสาขา ตลาดเกษตรชัย สาขาอำเภอตากฟ้า นะครับ สาขาอำเภอหนองม่วง สำนักงานใหญ่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีสาขาอำเภอท่าตะโกนะครับ5และส่วนสาขาที่ 6 ก็คืออำเภอไผ่สาลีนะครับ ทีนี้ลูกค้าบอกว่าสินค้า TJC เคมีนะครับมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันเลยนะครับที่ดังๆเลยของเขานะครับ นั่นก็คือตัวสินค้าโนมินี่นะครับยาฆ่าหญ้าในนาข้าว รวมไปถึงนิโกะพัทนะครับ ยาฆ่าหญ้าใบแคบนะครับข้าวฟ่างผี ในข้าวโพด และอีกตัวหนึ่งนะครับที่ตอนนี้กำลังขายดีเลยนั่นก็คือซูมิโซย่าเป็นยาคุมในไร่มันนะครับ แล้วก็มีสินค้าอีกหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าเป็นยาแมลงนะครับเชอร์ออยลูกค้าน่าจะรู้จักนะครับเชอร์ออย รวมไปถึงยาไคร่านะครับฆ่าไร นะครับมีทาคุมิลูกค้าก็รู้จักกันด้วยนะครับรวมไปถึงนิโซลานยาฆ่าไรอีกตัวหนึ่งเหมือนกันคนละกลุ่มกับตัวไคร่านะครับ แล้วก็มีอัลฟาคอมบิ รวมไปถึงออนคอนน้ำนะครับออนคอน 3G นี่ครับลูกค้าก็เข้ามาเป็นมาซื้อสินค้าของ TJC กันเยอะเลย แล้วรวมไปถึงแดนทอสก็มีด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวยาเป็น ปุ๋ยเป็นเกล็ดนะครับ เป็นธาตุอาหารรองอาหารเสริมเป็นเกล็ดนั่นก็คือตัวฮีโร่คอมบิมีสินค้าเยอะมากเลยนะครับของบริษัท TJC เคมีจำกัด เราก็เริ่มแคมเปญตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นะครับ ก็ นะครับที่ซื้อก็คือ เมื่อลูกค้าซื้อซูมิโซย่านะครับ นิโกะและนิโกะพัทนะครับ1ชุดจะรับคูปอง1ใบ นะครับ แล้วก็สินค้าอื่นๆนะครับนอกเหนือจากนี้ครบ 1,000 บาทก็จะได้คูปองอีก1ใบ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็หย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนแต่ละสาขานะครับ ซึ่ง มันก็ครบกำหนดในวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว ที่ผมมาวันนี้เนื่องจากอะไรเพราะว่าวันพรุ่งนี้ครับ 17 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกานะครับ เราจะจับรางวัลหาผู้โชคดีสำหรับแคมเปญนี้ 10 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube ของสุริยะการเกษตร เห็นไหมครับ แต่สินค้าหรือสินค้าทุกค้าซื้อแล้วนะครับ ก็จะได้คูปอง แล้วก็ที่สำคัญเลยที่สำคัญมากๆก็เลยของรางวัลลูกค้าอยากรู้แล้ว ว่ามีอะไรนะครับ ของรางวัลนะครับ เรามีทั้งหมด 111 รางวัลนะครับ เลขสวยมาก ไม่ได้ใบหวยนะครับ วันนี้วันที่ 16 111 รางวัลนะครับ ส่วนรางวัลใหญ่ที่สุดเลยคืออะไร นี่เลยครับ คันนี้เลย รถจักรยานยนต์ Honda Wave i นะครับ 110i มูลค่า 51,000 บาทครับ รางวัลที่ 1 นะครับนี่51,000 บาทนะครับ เป็นตัวดิสหน้าด้วย นะครับ Honda Wave สีแดงสดใสเลยเป็นรางวัลที่ 1 รางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ส่วนรางวัลที่ 2 ก็จะเป็นพัดลมฮาตาลิ 16 นิ้วอีก 5 รางวัล รางวัลที่ 3 พัดลมฮาตาลิ 12 นิ้ว 5 รางวัลครับ รางวัลที่ 4 หม้อหุงข้าวชาร์ป 4 รางวัล รางวัลที่ 5 กระติกน้ำร้อนชาร์ป 6 รางวัลนะครับ รางวัลที่ 6 เสื้อแขนยาวชาวนา 30 รางวัล รางวัลที่ 7 กระเป๋าผ้าออนคอน 30 รางวัล รางวัลที่ 8 กระเป๋าผ้าซูมิโซย่า 30 รางวัล รวมทั้งหมด 111 หรือ 111 รางวัลเลยนะครับ เราจะจับวันพรุ่งนี้ นะครับ ที่นี่ที่สุริยะการเกษตรสำนักงานใหญ่นะครับ ใกล้อบต.สุขสำราญนะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ พรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะครับ คอยกด ติดตามกันได้เลยนะครับ เราจะถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube ของสุริยะการเกษตรนะครับ 2 ช่องทาง นะครับ การประกาศผลนะครับ เราก็จะมีกติกาอยู่ว่าเมื่อประกาศผลแล้ว ลูกค้านะครับ จะต้องเป็นผู้มารับรางวัลด้วยตัวของท่านเอง นะครับ แล้วก็นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงมาแสดงด้วยนะครับ เราถึงจะ ให้ของรางวัลกลับไป แล้วก็ผู้โชคดีนะครับ จะต้องมารับของรางวัลภายใน 30 วันนะครับ ตั้งแต่ที่เราจับรางวัล เราจับรางวัลวันพรุ่งนี้ 17 พฤศจิกาก็จะครบกำหนดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ 16 ธันวา นะครับ ให้มารับภายใน 30 วันด้วย เพราะว่าถ้าท่านไม่มารับนะครับ เราก็จะทำการจับรางวัลหาผู้โชคดีใหม่ ผู้โชคดีนะครับ มีสิทธิ์รับรางวัลมูลค่าสูงสุดได้เพียง รางวัลเดียวเท่านั้นนะครับ ได้เพียงรางวัลเดียวเท่านั้น แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์นะครับ Honda Wave จะต้องทำการ ชำระภาษี นะครับ ชำระภาษีหักหน้าที่จ่าย 5% นะครับ ชำระภาษีหักหน้าที่จ่าย 5% นะครับ ตามกฎหมายแล้วก็ ผู้โชคดีรับผิดชอบค่าประกันภัย ค่าจดทะเบียน แล้วก็ค่าพรบเองด้วยนะครับ แล้วก็ภาพถ่ายของผู้โชคดีก็ถือเป็นกรรมสิทธิ์ของทางบริษัทที่จะขออนุญาต ที่จะ ทำการประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook นะครับ ทางสื่อต่างๆของ สุริยะการเกษตร นะครับ ก็พรุ่งนี้ครับอย่าลืม 10 นาฬิกานะครับ 10 นาฬิกาเราจะถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube ของสุริยะการเกษตรนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่ของ บริษัท TJC เคมีจำกัดด้วยนะครับ ก็จะมีเซลล์มานะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานมาช่วยจับรางวัลหาผู้โชคดี แล้วก็มีการแนะนำสินค้าและอาจจะมีโปรโมชั่นเด็ด ๆ ดี ๆ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็พรุ่งนี้ครับ 10 นาฬิกาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ ของผมก็ขออนุญาตนะครับ จบการไลฟ์ผ่านทาง Facebook เท่านี้นะครับยังไงพรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ